พามาดูอาการของเวฟร้อยยี่สิบห้าปาวานนะครับ อาการบิดวอด บางทีบิดได้นะครับ แต่พอบิดสุดเมื่อไหร่วอดเมื่อนั้นนะครับ พามาดูอาการง่ายๆเลยนะครับ ตอนนี้ผมได้การทำการรื้อเช็คดูทุกอย่างแล้วนะครับอ่าตอนนี้จะสตาร์ทให้ดูก่อนว่าอาการเป็นยังไง อ่า เห็นไหมครับ บิดวอดบ้างไม่ขึ้นบ้างนะครับ บางทีก็ขึ้นบ้างนะครับ อาการนี้นะครับอ่าให้ทุกคนเนี่ยลองไปหาเซ็นเซอร์ตัวนี้มาเปลี่ยนดูก่อน อันดับแรกนะครับ แต่ผมว่าน่าจะเป็นเซ็นเซอร์ตัวนี้แหละครับอ่า เสีย อ่า เดี๋ยวผมมาเปลี่ยนแล้วก็มาดูกัน อันนี้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้เลยครับ ตัวเดียวครับที่ทำให้รถบิดช่วงปลายแล้วสะดุดนะครับ อันนี้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวลองดูครับ กดสตาร์ท ว่า เครื่องรอบเครื่องมันจะ วอดช่วงปลายหรือเปล่า อ่า เรียบร้อยครับ หายครับ เป็นที่เซ็นเซอร์ลิ้นเร่งอย่างเดียวนะครับ เปลี่ยนตัวเดียวหายเลยนะครับ อาการนี้ฝากด้วยครับ คลิปนี้